นี่ปั๊บ งาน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  เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางเข้ามาในวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วผมเจ้า ตำนานอสรพิษนั่นเองนะครับผมจะมีทั้ง ice wall แล้วก็ท่าเต้นที่แบบสุดจัดเทพนะครับผมเป็นไอเทมสีทองด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อน อ้าวมันไม่มีในนี้เหรอ <laughs> มันไม่มีในนี้อ่ะอ้าว อ้าวทำไมมันไม่มีในนี้ถ้าแสดงว่าเป็นท่าแรงมากๆเลยนะครับผมทุกคนมันไม่มีในนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะผมตอนนี้ผมมีงบอยู่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพชรนะครับผม อ่านี่เลยนะครับผมหน้าตากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ผมยังไม่เคยสุ่มเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดสัก พิเศษครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมพิเศษคือเพิ่ม rate นะครับผมปิดแอนิเมชันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็นะครับผมของรางวัลนะครับผมก็จะมี ice wall นะผมเป็นของคอบล่านะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอันนี้ผมว่าจะรีวิวอยู่แหละแต่ว่าผมลืมรีวิวไง มันเป็นอะไรที่แบบ fail มากๆเลยนะครับผมถ้าผมไม่ได้รีวิวเนี่ยแล้วของมันเข้าทันทีนะแล้วก็มีท่าทางนะผมสุดเท่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่าทางนะผมที่กำลังจะเข้ามา สาม สี่อีกสามอีกสามท่าทาง ท่าหนึ่งท่าคอบล่า อ่ะอีกสองนะครับผมอีกสองเท่านั้นนะ มันก็จะมีท่าครอปล่านะครับผมเป็นของชุดนะครับผมแล้วก็มีท่าที่ให้เพื่อนเล่นด้วยนะให้เพื่อนเต้นเดี๋ยวผม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอกิจกรรมมาดีกว่าผมไม่อยากพูดเยอะเนาะแล้วก็มีของรางวัลใหญ่นะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมพิเศษครั้งหนึ่งเลยห้าสิบเพชรไป เฮ้ย <laughs> โอ้พระเจ้า ครั้งเดียวก็ได้อะครับเออ อ่ะเราได้ฟรีมา กี่กดกี่ครั้งกดห้าครั้งนะผมฟรีห้าครั้ง แล้วผมขอกดสิบครั้งเลยนะครับ ปั๊บเฮ้ย อ่าฮะได้กระเป๋ามานะครับผมแล้วก็ได้อะไรได้เพชรมาอีกแล้วนะครับผมกดฟรีอีกสิบครั้งนะฮะได้กดฟรีอีก ห้าครั้งนี่เออ กดไปห้าครั้งนะครับผม อ่าไม่เป็นไร ได้ฟรีมาห้าครั้งนะครับผมไม่เป็นไร กี่ครั้งแล้ววะ อ่าไม่เป็นไร ปั๊บ มาห้าโอเคนะครับผมขอรับตั๋วไดมอนด์ก่อนแล้วกัน กดพิเศษครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ โอเคผมขอกดเลยนะครับผมร้อยแปดสิบนะฮะปั๊บได้อะไร ได้อะไร โอ้ไม่ได้อะไรเลย ไปปั๊บ ได้อะไร ได้กระเป๋าอีกแล้วอ่ะโอ้โห ขอกดครั้งหนึ่ง ขอเปิดแอนิเมชันดีกว่าจะได้ลุ้น ปั๊บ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 โอ้ ขออีกรอบ ปั๊บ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  ทำไมมันออกแต่อันนี้วะเนี่ย ปุ๊บ ไปไป ไปว่าไง ทำไมมันออกแต่อันนี้อ่ะ โอ้ โอ้พระเจ้า <laughs> โอ้โห เกลือจัดจัด โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย โอ้ เปลี่ยนแอนิเมชันดีกว่า ไปครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไร กดครั้งหนึ่ง อืม ไป ร้อยแปดสิบ เฮ้ย มาแล้ว เหลือแค่ท่าทางนะผม ผมต้องการแค่ท่าทาง เหลือท่าทาง อ้าว What อ้าว อ้าว What อะไร เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย <laughs> ได้มาแล้วครับผมดี เดี๋ยวเราไปก็เหลือท่าทางนะครับผม มา ท่าทางนะครับผมนี่นะครับ ผมต้องการท่านี้นะฮะ พิเศษห้าครั้ง ปั๊บ อืม กดไป ปุ๊บ โอ้ เราลืมปิดแอนิเมชันอับสวย อุ้ย ได้มา ได้ฟรีมา ห้าครั้ง ได้กำไร ได้กำไร <laughs> ได้ทุน ได้ทุน พูดผิด ได้ทุน ได้ทุน อืม โอ้ เร็ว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  โอ้ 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 อื้อหือ อื้อหือ ได้ทุนมานิดหน่อยนะครับผม ก็นะ ของพวกนี้ผมคือผมมีหมดแล้วนะ ยกเว้นท่าทางนะครับผม ไป ปั๊บ ไม่ได้อะไรเลย กดไป ปุ๊บ โอ้ ได้อีกแล้ว ไม่เอา จะเอาท่าทาง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่เราได้มาทุนมาอีกนิดนึงนะครับ กดไป ท่าทาง ไม่ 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 เราต้องการ ท่ามอไซค์ ผมได้กระเป๋ามาอีกแล้ว มอไซค์ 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 พิเศษ ครั้งหนึ่ง เพิ่มเรท เพิ่มเรทได้อะไรวะเนี่ย อ่า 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 ร้อยหนึ่งอะ โอ้ ไป ได้ทุนมานิดหน่อยนะครับ ไป โอ้ ได้ทุนมาอีกนิดนึง ไป เย้ โอ้ yes พันพันพันกว่าเอ้ย yes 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 โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ได้หมดทุกอย่างแล้วยกเว้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมก็เมื่อกี้ผมมีกี่เพชรแล้วลืมดู <laughs> ก็นะครับผมก็หมดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมตอนแรกผมมี สามพัน กว่าเพชรใช่ไหมก็หมดไปประมาณตีกลมๆนะครับผมก็พันแปดนะฮะประมาณ สองพัน เพชรนะครับผมตีกลมๆมาไหนเนาะท่าทางอยู่ไหนเอ่ยท่าทางนี่นะครับผมโคตรเท่บอกเลยเอี้ยนี่เอาใส่ท่าบูย่าไปเลยเอาท่าไก่มาไว้แทนเอาท่าไก่เอาท่าไก่ท่าไก่ไว้ไหนดีไว้นี่ละกันมา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ปั๊บงาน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 โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการนะครับผมก็พันแปดร้อยเพชรนะครับผมตีกลมๆนะคือพันแปดร้อยเพชรเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน